มาสคาร่าตาโต เห็นขายกันเยอะมากในอินเทอร์เน็ตนะคะ ราคา 25 บาทขึ้นไป ถูกมากมาสคาร่า 25 บาท
เดี๋ยวนี้จะมาปัดให้ดูนะคะว่ามันจะเป็นยังไงมันจะตาโตอย่างที่เขาว่าหรือเปล่านะเพราะว่าเห็นขายกันทุกร้านเลย
ปัดรอบแรกเป็นอย่างนี้นะ
ปัดลงไปอีกรอบนึง
อันนี้2รอบนะคะ อันนี้ไม่ได้ปัดแค่ดัดขนตาขึ้นมาเฉย
ไม่ค่อยยาวแต่ว่าดูหนาขึ้น
ๆ รอบที่3ค่ะ 3รอบแล้วจ้า หนาขึ้นนะ แต่ว่าไม่ยาวเท่าไหร่ค่ะ ยาวขึ้นนิดนึงแต่หนา
นี่นะคะ ถือว่าเลิศ3รอบไม่เป็นก้อนราคา 25 บาท แต่เดี๋ยว
แต่ว่ามันจะทำให้ขนตาตกระหว่างวันไหมอันนี้ก็ไม่ทราบนะคะ ต่อมาเราจะมาฉีดน้ำลงไปค่ะ เราจะมาดูว่าความ 25 บาทของมันน่ะ มันจะกันน้ำได้ไหม เราก็จะฉีดน้ำลงไป
ฉันตื่นเต้นฉันไม่อยากให้หน้าเละ
ฉีดลงไปค่ะ
ว่าเราจะเป็นหมีไหม หรือเราจะแสบตาไหม นี่ค่ะ มาสคาร่าตาโต25 บาทนะคะ คน เหมือนคนอกหักแล้วแบบว่า
ก็ดูกันเอาเองนะคะ ตัดสินใจเอาว่าจะซื้อมาใช้หรือเปล่า แต่ว่าความปัดสวยปัดง่ายคือมันปัดง่ายจริง แต่ว่ามันก็ไม่ได้กันน้ำมากขนาดนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่มี sensitive eye นะคะ หรือว่าตาแบบบอบบางแพ้ง่ายนะคะ ก็
อาจจะข้ามไปเลยเพราะว่ามันถูกมากๆอะแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราใช้แล้วมันจะแพ้หรือเปล่าก็รักษาดวงตาคู่สวยของเราเอาไว้นะคะ ก็
หวังว่าทุกคนจะชอบวิดีโอสั้นๆแบบนี้นะคะ รีวิวแบบกรุบกริบกรุบกริบนะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ บาย ยิ่งกระพริบยิ่งหลุด